สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ YouTube นะคะ
ครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ดื่มกาแฟตอนเช้ากับพี่พลอยนะคะ วันนี้มีป้าด้วย วันนี้มีป้านั่งด้วย <laughs> วันนี้มีป้านั่งด้วยนะจ๊ะวันนี้มีพี่พลอยก็มีกาแฟเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆนะคะ ของพี่พลอยนะคะ แต่วันนี้มันมีสองแก้วของป้าแก้ว <laughs> แล้วก็มี เหมือนเดิมน้ำมะนาวพี่พลอยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ไข่เหมือนเดิมนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยหนึ่งลูกวันนี้กล้วยน้ำว้าไม่มีนะคะเพื่อนๆนะคะ
Ja.
กล้วยน้ำว้าไม่มีนะคะ แล้วพี่พลอยก็ ถ้าอยู่กับป้าป้าก็ชอบกล้วยหอม ก็เลยเอากล้วยหอมคนละครึ่ง <laughs> กาแฟนะคะเพื่อนๆนะคะ
Wait. Wait.
ค่ะดื่มกับพี่พลอยนะคะ ดื่มอะไรกันหรือยังคะตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ <laughs> ก็พี่ๆเพื่อนๆอ่ะพี่ FC เพื่อนๆทุกคนนะทุกๆท่านนะเขาบอกว่าทำไมไม่เอาป้าทำไมไม่เอาป้าลงด้วยก็ว่าไม่เอาไม่เอาป้านั่งด้วย ก็เลยบอกว่าป้าเขาไม่เข้ากล้องเขาไม่ชอบเข้ากล้อง นี่พี่พลอยบังคับนะเนี่ย <laughs> บังคับนะเนี่ยบอกว่าเออช่วยฉันหาเงินหน่อยอย่างเงี้ยนะ ก็แบบว่าให้แกช่วยให้แบบ แกปกติแกจะไม่ค่อยเข้ากล้องแก ไม่ค่อยเข้ากล้อง พี่พลอยต้องบังคับ <laughs> แก แหมแค่นี้ขนาดนั้นก็ยังต้องเปลี่ยนเสื้อเลยนะเนี่ย ขนาดนั้นยังต้องเปลี่ยนเสื้อเลยนะคะเนี่ย โหแดดร้อนแต่เช้าเลยแดดเขาส่องเข้ามาในห้องไว้ดีจังเลย วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ ค่ะมาดื่มกาแฟกับพี่พลอยนะจ๊ะมาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกันเนาะ ค่ะนี่นะคะ ไข่พี่พลอยนะคะ ไข่ ไข่หนึ่งใบนะคะ ไข่หนึ่งใบเนาะ
Ja.
แล้วก็มีบาโลน่าด้วยนะคะ บาโลน่าด้วยนะคะนอนนอนเท
Ja.
มี banana ด้วย มี banana ด้วย ทานกับพี่พลอยนะจ๊ะดื่มด้วยกันเนาะ อาหารเช้าพี่พลอยก็ง่ายๆกันแค่นี้ละสองคน อ้าว
Ah, finish the music.
ไอ้มิวไอ้นั่นหมด
Now.
ไอ้นั่นหมดอะไรอะไรนะแบตเตอรี่หมดใช่ไหมแบตเตอรี่หมดแน่ๆเลย
Ja.
แซนด์วิชแซนด์วิช <laughs> แซนด์วิชพี่พลอยนะคะ แบตเตอรี่หมด music หมด <laughs> แบตเตอรี่เพราะว่าไม่ได้ชาร์จนานแล้วไง
Finish.
พี่พลอยเป็นคนที่ว่าไม่เบื่อเสียงพิณสักครั้งหนึ่งจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมีเสียงพิณพี่พลอยอ่ะ เป็นคนโบราณหรือเปล่าไม่โบราณเนาะเพราะว่าพี่พลอยชอบอ้าวแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชดีๆนี่เองนะคะแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชนะคะแซนด์วิช
Tack. <laughs>
ป้า วันนี้มีป้านั่งด้วยมีป้านั่งด้วย ป้ากลับไปทำธุระที่บ้านเพิ่งกลับมาเมื่อวาน <laughs> กลับไปทำธุระกะว่าจะไปแค่เดือนเดียวกะว่าจะไปแค่เดือนเดียวโอ้โหที่ไหนได้ล่ะมันธุระไม่เสร็จไปร่วม5 เดือน โอ้ ไปตั้งแต่พี่พลอยยังไลฟ์สดอยู่อะ จนพี่พลอยพอแกไปแล้วพี่พลอยก็ไลฟ์สดด้วยกลางคืนด้วยกลางวันด้วย <laughs> ทั้งกลางคืนกลางวันเลย แล้วก็เดินแบบว่าถ้าแกอยู่ก็จะลำบากนิดนึงอันนี้แบบถ้าพี่พลอยอยู่พี่พลอยก็ไลฟ์มาราธอนไม่ได้ไงเพราะว่าเกรงใจป้าเขาเนาะแล้ววันนี้พอดีแบบป้าเขาไม่อยู่เขาไปต่างประเทศพี่พลอยก็ไลฟ์มาราธอนด้วยตอนนั้นโอ้ยเพื่อนๆก็เข้ามากันเยอะเลยนะคะ แต่เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยขอดื่มกาแฟก่อนนะคลิปนี้ขอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะขอดื่มกาแฟก่อนกับแซนด์วิชนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะอาหารเช้าแค่นี้แหละค่ะพี่พลอยนะคะเดี๋ยวตอนกลางวันก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะคลิปนี้บ๊ายบายจ้าพี่บ๊ายบาย